ซื้อแท่งเงิน 1 กิโลกรัมแบบไม่มี VAT ได้แล้ววันนี้ครับ แต่ต้องซื้อในนามบริษัทนะครับที่มีเอกสารใบพพ01.5 ด้วยครับ ซึ่งเอกสารพพ01.5 นะครับนั่นคือเอกสารการยกเว้นภาษี ถ้าเป็นการซื้อในนามของลูกค้าธรรมดานะครับหรือบริษัททั่วไปที่ไม่มีเอกสารพพ01.5 ตัวนี้ก็จะต้องซื้อราคาขายออกที่มี VAT 7%ทุกกรณีครับเนื่องจากแท่งเงิน 1 กิโลกรัมนะครับจัดเป็นสินค้าทั่วไปที่เวลาขายออกจะต้องมีภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้นะครับบริษัท Bowin Silver ก็นำส่งกับสรรพากรครับไม่ได้เก็บไว้เองแต่อย่างใดนะครับสุดท้ายนี้นะครับบริษัท Bowin Silver ขอขอบคุณทุกคำสั่งซื้อครับที่มีเข้ามามากมายอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นแท่งเงิน 1 กิโลกรัมนะครับแท่งเงินโบวินดีไซน์ทางบริษัทนะครับกำลังเร่งกำลังการผลิตอย่างสุดความสามารถเพื่อรองรับทุกออเดอร์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้นะครับถ้าลูกค้าสั่งซื้อแท่งเงินเข้ามาก็อาจจะต้องรอสินค้านานหน่อยก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านเข้าใจและไว้วางใจ Bowin Silver ต่อไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับใครอยากสั่งซื้อแท่งเงิน 1 กิโลกรัมจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ